ชอบเวลาที่เธอยิ้ม ช่างน่ารักสวยเกินกว่าใคร ปากสีชมพู ตาเธอช่างโตช่างน่ารักเหลือเกิน หากห้ามตัวเองไม่ได้เลย ไม่ให้หลงจนเกินตัวมากไป
เป็นการเดินทางที่พิเศษมากนะครับที่มีพี่โจโฉนะครับให้เกียรติ
แต่ทำยังไงก็ห้ามมัน
มาร่วมเดินทางกับ โรงเรียน วัดผาสุการามเราด้วยนะครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวพาไปเอาชีวิตรอดในป่ากันครับ
เดี๋ยวรอติดตามชมการเดินทางของพี่โจโฉนะครับ
จะแสด งอาการยังไง
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะพี่โจโฉ
ให้เธอได้ รู้ว่าฉันหลงรักเธอ ได้โปรดใครก็ได้ช่วยทีบอกให้เธอได้รู้ว่าผมรักคุณตั้งแต่แรกเจอ จะไม่ให้หลงให้ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเพลอเพลอไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นมันคือความฝัน
LGB right here.
ลมลมแรงแรงเรื่อยไป
Alright. หลงเธออีกแล้วเธอทำฉันหลงเธออีกแล้วต้องหลุมรักเธออีกครั้งเธอทำฉันเขินไปหมดแล้วมือฉันเริ่มสั่นเธอทำให้ใจฉันเริ่มหวั่นคล้ายๆว่าโลกมันหยุดหมุนหัวใจละลายแค่เธอผ่าน
ครับตอนนี้ก็ เหลือเวลาอีก
มามันทำให้ฉันได้รู้สึกตัวเวลาที่เธอเดินใกล้เข้ามามันทำให้ใจสั่น
ไม่นานแล้วนะครับ อีกสักหน่อยเดี๋ยวเราก็ จะได้ขึ้นรถไฟนะครับเดินทาง ไปสถานีปลายทางนะ
หน้าเธอ
จำไม่ได้ว่าไปสถานีไหนนะครับ
เกินใคร
อะไรสักอย่าง
ผู้ชายคนใดก็
ชื่อเหมือนวัดนะครับชื่อเหมือนวัดแต่ว่า คิดไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าเราจะไปลงที่ไหนยังไง แล้วเราจะไปที่ไหนต่อนะครับยังไงก็ มาติดตามการเดินทางของพวกเราในครั้งนี้นะครับ รับรองว่า มีอะไรที่น่าสนใจ รอผู้ชมทุกท่านอยู่แน่นอนครับ
ได้โปรดใครก็ได้ช่วยทีบอกให้เธอได้รู้ ว่าผมรักคุณตั้งแต่แรกเจอ
จะไม่ให้หลงให้ได้ไงฉันน่ารักจะตา ไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ คือฉันเพ้อไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นมันคือความฝัน ล
It's gay motherfucker.
มแรงแรงเรื่อยไป
แอบชอบเธอมาตั้งนานแค่เพียงไม่เคยบอก ที่ผ่านมาเคยโดนแต่ทิ้งแต่ผมไม่เคยหลอก หน้าตาผมทรงโจรเธอเลยไม่เคยตอบ ผมชอบใครผมบอกตรงเพราะผมไม่เคยปอด แล้วคุณอยากได้อะไรรถเก๋งหรือมอเตอร์ไซค์เงินผมมีให้ใช้และไอโฟนจะเอาด้วยไหมถ้าถามว่ารักเท่าไหร่ ให้ตอบก็คงไม่ไหว รักเธอมากแค่ไหนลองนับแม่ทรายเธอนับได้ไหมล่ะ
จะไม่ให้หลงให้ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเพลอเพลอไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นมันคือความฝัน ลมลมแรงแรงเรื่อยไป
จะไม่ให้หลงให้ได้ไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ คือฉันเพ้อไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นนั่นคือความฝัน ลมลมแรงแรงเรื่อยไป
นี่สวยมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาดูชมด้วยตาของคุณเองจริงๆนะพอเข้ามาก็รู้สึกได้ว่า ค่อนข้างจะร่มรื่นนะ ร่มรื่นอากาศเย็นสบายมาก นะลองมาได้นะครับที่นี่ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ น่าจะเป็นโครงการสิริเจริญวัฒน์ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะเส้นทาง ศึกษาธรรมชาตินะพอดีเห็นป้ายตรงนู้นครับ ก็อ่านได้พอดี นะแนะนำนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมานะลองมาได้นะครับ แนะนำเลยสุดยอดจริงๆนะ
อย่ามาอย่ามานี่อย่ามานี่อย่ามานี่เฮ้ยเรื่องอะไรวะมานี่อย่ามานี่อย่ามานี่ อ่ะ เฮ้ยเรื่องอะไรวะลืมแล้ว
สวัสดีครับทุกคนนะครับ
โอ้โหกล้องสวยมากเลย
วันนี้นะครับพานักเรียนมาเข้าค่ายอยู่ทางโซนเขาชีจันทร์นะครับ ก็ เป็นนิมิตหมายอันดีนะได้มาเจอกับเพื่อนนะครับ สมัยเรียนมหาลัยด้วยกันนะครูท็อปนะเขาเป็นก่อนผมมาแล้วคราวนี้ผมเพิ่งได้เป็นตามเข้ามา ดีใจมากที่แบบว่าเดินทางมาขนาดนี้ยังได้มาเจอกันอีกนะ
ถูกต้องครับ
มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ดีใจที่ได้เจอเพื่อนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆร่วมกันด้วย เอาละเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมดีกว่านะว่าข้างในเขาจะพาทำอะไรกันนะครับครูท็อปก็คงต้องไปทำหน้าที่ผมก็คงต้องไปทำหน้าที่เช่นกันไปครับ
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร สบายสบาย หากเราจะคบกันไป ฉันขอเพียงความรักและจริงใจ ไม่เคยต้องการอะไร สบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุขเพียงไหน สบายสบาย แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน ไม่เห็นจะแปลกเมื่อรู้จากปากว่าคิดจะจากฉันไปก็คงเข้าใจ ว่าเธอต้องไป ก็คงเสียใจและคงเสียดาย แต่ก็ยังสบาย หากเธอจะทิ้งกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใคร ก็คงเลิกรากันไป แบบสบาย สบายสบาย
นะครับเมื่อเช้าเราก็เดินมาเส้นทางนี้นะ ดูเหมือนว่าจะไปเส้นทางเดิมแต่ว่าจะเข้าไปลึกกว่าเดิมนะครับ
แล้วเธอก็คงเข้าใจ เรานั้นจะอยู่
เดี๋ยวไป รอดูการเดินทางของพวกเราในครั้งนี้นะครับ
เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุขเพียงไหน สบายสบาย แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน
ตอนนี้กำลัง
ไม่เห็นจะแปลก
ส่งก้อนหินกันนะครับเพื่อไปทำฝายชะลอน้ำนะ
เมื่อรู้จากปากว่าคิดจะจากฉันไป
คนมีชะแลงก็ทำหน้าที่งัดหิน
ก็คงเข้าใจ ว่าเธอต้องไปก็คงเสียใจและคงเสียดาย แต่ก็ยังสบาย
สบายสบาย
หากเธอจะทิ้งกันไป
ทิ้งกันไป
เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใคร ก็คงเลิกรากันไป แบบสบาย สบายสบาย
เอามันก็เลอะอยู่แล้วลูก
สองฝั่งขยันนะ
ให้พรางหน้าได้พรางหน้าเนี่ยดีแล้วให้คนจำไม่ได้
โอ้นะโมอันนี้นี่
1 นาทีเห็นเธอเพิ่งตอบแชทส่ง notification แป๊บหนึ่ง บอกตัวเองว่าอย่าไปโฟกัส4 นาทีทำไมมันนานจัง5 นาทีลุกขึ้นไปกินน้ำวิ่งรอบบ้านก็ยังนึกถึงเธอ7 นาทีมองนาฬิกาเพลอเพลอถึงเธอทำไมน่ารักจัง มันยังไม่ถึงเวลาตอบ10 นาทีร้องเพลงจนหอบ11 นาที อยากคุยด้วยเลยเว้ย13 นาทีอ่ะโอเค อีก4 นาทีอ่ะโอเค14 15 16 17ฉันจะตอบอีกไหน
10 9 8 7 6 5 4 3 2
17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน 17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ
ที่จริง ฉันเอง ชอบเธอ มากเหลือเกินจะทน แต่ฉันเอง ก็กลัว เธอจะไม่คิดเหมือนกัน ก็เราตั้งเป็นแบบนี้หัวตาแดงเจงทุกที แล้วเมื่อไรจะได้คุย ก็เล่นตอบช้าแบบนี้ เล่นหายไปนานทุกที ก็คงรอกันต่อไป
9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1 1 1.
17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดท นมาแค่ไหน17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ
ที่เป็นแบบนี
ก็เป็น้เพราะเธอกับฉันเราต้องกันทำให้ชัดเจ
ที่ทำแบบนี้
น แต่สุดท้ายก็เป็นฉันที่ต้องช้ำเอง
แต่ฉันยังรอ
17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1 1 1
17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ
Take two. อ่ะ Take three. ส่งให้ผอโดยตรงเลยนะ
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลยวินาทีที่เธอเจอกับฉันมันทำให้ความเดียวดายสลายเพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอและฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำก ไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้มีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอคือชีวิตและลมหายใจ เธอมีหลากล้านเม็ดทรายทะเล อยู่บน ร่างกายเมื่อมองในตาของเธอเจอหมอกรุ้งพลางพลาวและค้นพบเพลงหนึ่งที่เพราะที่สุดเมื่อเธอได้พูดออกมา อู้ดีใจเหลือเกินที่ไม่บังเอิญหรือว่าฝันไป ความเดียวดายสลาย เพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้มีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอคือชีวิตและลมหายใจ ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจและไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ อย่างเธอ เมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้มีชื่อเธอ ได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอจะเป็นคนที่ฉันยกใจ เก็บไว้ เก็บไว้เธอผู้เดียว No no.